วันนี้มีรถดีๆ น่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เป็นนิสสันนาวาร่านะครับ เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าโฉมนี้เนี่ยต่างจากตัวเก่าเยอะมากๆนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะเริ่มรีวิวจากข้างหน้าก่อนนะครับว่า โฉมใหม่เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านหน้าเนี่ย พวกข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ไฟหน้านี่เป็นโปรเจคเตอร์นะ4ลูกนะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ข้างหน้ากระจังหน้าตรงนี้นะครับมีกล้องนะครับ รถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับออปชั่น กล้อง 360 องศานะครับ คุ้มมากคันนี้ผมบอกเลยนะครับ บอกราคาก่อนเลยแล้วกันนะครับ 498,000 บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกับออปชั่นนะครับ แล้วก็ได้เป็นตัวสูงด้วยนะครับอ่ะดูรอบๆคันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูในห้องเครื่องอีกทีหนึ่งว่าสภาพคันนี้เป็นไงบ้าง เดี๋ยวออปชั่นอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายแทรกไประหว่างดูรถนะครับ คันนี้นะครับบอดี้ด้านหน้านะครับน็อตฝากระโปรงเดิมหมดนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนเลยแม้แต่นิดเดียวทำสีก็ไม่เคยนะครับอ่ะคันนี้เป็นเครื่องดีเซลบอดี้ข้างหน้านะครับอ่ะดูด้านในต่อนะครับ แต่ก่อนจะไปดูด้านในนะครับ อันนี้นะครับเป็นกุญแจ keyless ด้วยนะครับ กดเปิดได้จากนอกรถเลยนี่ อย่างที่บอกนะครับ ก่อนเข้าไปนี่กล้อง360องศานะครับ มีที่กระจกมองข้างด้วย ภายในนะครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้า แล้วก็เป็นเบาะหนังแท้โรงงานนะครับ เกียร์6 สปีดบอกไปแล้วนะครับ กระจกมองข้างอะไรปรับไฟฟ้าหมดนะครับพวงมาลัย multi cruise control มีหมดนะครับ จอกลางใหญ่มากนะครับ มีกล้องถอยมีอะไรพร้อมนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้ ระบบกันชนหน้าตรงมีนะครับ สมมติเราขับไปเผลอๆเนี่ยแล้วรถมันจะชนเนี่ยรถมันจะเบรกให้อัตโนมัติ แผ่นเพจเดิมยังอยู่ แผ่นเพจจะเป็นสติกเกอร์ติดอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างคมชัดหมดอ่ะภายใน ด้านหลังนะครับ เบาะหนังเหมือนกัน ลายรังผึ้งนะครับ เบาะหนังนี้ทำมาดีนะครับ นั่งแล้วไม่ร้อน แอร์หลังมีนะครับ สมุด book service ครบนะครับ ต่อไปนะครับ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายเป็น LED ด้วยนะครับ ไฟท้ายเป็น LED ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมชอบออปชันนี้มากๆ นี่กล้องถอยไม่พอมีที่ล็อกฝาท้ายนะครับ ไม่ต้องกลัวไฟท้ายหายนะครับ D-Max อย่างเงี้ย Revo อย่างเงี้ยไม่มีนะครับอ่ะผมเปิดให้ดู นะครับ อันนี้คือเปิดแล้วนะครับ ข้างใน ตะเข็บอะไรเดิมหมดนะครับ ไม่มีชนไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวผมจะล็อกให้ดู ล็อกเนี่ยเราจะใช้กุญแจนะครับ หมุนไปทีนึงปุ๊บก็จะล็อกเลย แค่นี้นะครับจบเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่ารีโมทจะหายหรืออะไรนะครับเพราะว่าใช้ล็อกจากกุญแจนะครับผมให้ดูช่วงล่างนะครับรถคันนี้เป็นรถปี 20 นะครับใหม่มากแชสซีไม่มีสนิมเลยนะครับดูได้ นี่ เป็นไงดำๆแบบนี้เลยนะครับ ราคานี้ออปชั่นแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนคันนี้เป็นรถปี 2020 นะครับ เป็นตัวนิสสันนาวาร่ายกสูงนะครับเป็นรุ่นย่อยตัว V นะครับราคาขายอยู่ที่ 498,000 นะครับเครดิตดีจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับนี่คือฟรีดาวน์ผ่อนไม่ถึงหมื่นได้ออปชั่นแบบนี้ได้ตัวสูงแบบนี้ได้รถปีใหม่ๆแบบนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับแอดบ้านเขียวมาได้เลย @127UAXST ครับ